สวัสดีค่ะ Nueng and book นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะ ก็ถ้าเจอกันนะก็เป็นอะไรไม่ได้นอกจากรีวิวหนังสือนะคะ วันนี้หนึ่งตื่นเต้นมากๆอีกแล้วนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่หนึ่งได้อ่านงานเขียนของนักเขียนชื่อดังคนนี้ค่ะ เออเป็นครั้งแรกเลยนะทั้งที่เขาแบบดังมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นเล่มที่หนึ่งตั้งตารอมากๆเลยค่ะ นิยายสยองนะคะ สุดคลาสสิกค่ะ จากนักเขียนชื่อดังนะคะ คุณสตีเฟนคิงค่ะ นั่นก็คือเรื่อง The Shining นั่นเอง หรือชื่อภาษาไทยนะคะ คือโรงแรมนรกค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าหนึ่งเนี่ยไม่เคยดูภาพยนตร์นะคะ ที่ชื่อ The Shining เลยค่ะ แต่ว่าเคยเห็นแบบมีมอะเออ ที่ดังๆว่าที่แบบว่าเป็นฉากที่แบบเอาขวานจามประตูอะเออ คือตอนเห็นอะคือหลอนมากๆเลยค่ะทำให้แบบหนึ่งอะเออแอบคาดหวังกับเรื่องนี้ไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็เรื่องย่อสำหรับเล่มนี้นะคะ The Shining เมื่อแจ็คทอร์แรนซ์นะคะนักเขียนตกอับเพิ่งผ่านช่วงบำบัดอาการติดเหล้ามา ถูกว่าจ้างให้ไปดูแลโรงแรมแห่งหนึ่ง ชื่อ Overlook นะคะ The Overlook Hotel เป็นโรงแรมบนยอดเขาอันสันโดษนะคะ ซึ่งแทบจะตัดขาดกับโลกภายนอกเลยค่ะ แต่เมื่อแจ็ค เวนดี้ภรรยานะคะ แล้วก็แดนนี่ลูกชายเนี่ย ย้ายเข้าไปอยู่โรงแรมได้เพียงไม่นาน โรงแรมก็เริ่มสำแดงเหตุการณ์ประหลาดนะคะ ที่หาคำอธิบายไม่ได้ค่ะ แจ็คนะคะไม่รู้มาก่อนเลยว่าที่ Overlook นะคะ นั้นมีอดีตบางอย่างที่น่าสยดสยองซ่อนอยู่ค่ะ และมันกำลังนะคะ คืบคลานค่ะครอบงำจิตใจของแจ็คนะคะ และโรงแรมแห่งนี้ก็จะไม่ยอมปล่อยให้ใครออกไปเด็ดขาดครอบครัวทอร์เรนซ์นะคะ จะเอาชีวิตรอดจากโรงแรมแห่งนี้ได้อย่างไร ทุกคนน่ะต้องแบบลองอ่านดูนะคะ หนึ่งรู้สึกว่านะคะ เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้เล่นกับความอยากรู้อยากเห็นของคนมากๆเลยค่ะ อยากรู้ว่าแบบเออโรงแรมเนี่ยมันคืออะไรนะ แล้วห้องสองหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันมีอะไรในนั้นนั้นที่ห้ามแบบแดนนี่นะคะ ลูกชายของแจ็คทอร์เรนเนี่ยเข้าไปแบบเป็นห้องต้องห้ามเลยนะ ห้องเนี้ยห้องสองหนึ่งเจ็ดแล้วก็ขนาดที่คั่นหนังสือของนี้เรื่องนี้เขายังเป็นแบบเลขห้องสองหนึ่งเจ็ดเลยอะหนึ่งรู้สึกว่าเออมันต้องแบบมีอะไรที่พิเศษนะแล้วก็น่าสยองขวัญอยู่ในห้องนี้มากๆเลยค่ะ ตอนอ่านนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เข้าไปในห้องนี้ เมื่อไหร่จะได้เข้าไปในห้องนี้ด้วยค่ะ ซึ่งห้องเนี้ยจะเป็นห้องต้องห้ามนะคะสำหรับแดนนี่เลยนะคะ เพราะว่าจะมีคนนึงเนี่ยชื่อแบบฮันโรรานเออไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคะเออจะเป็นคนที่แบบว่าส่องแสงได้เหมือนแดนนี่นะคะ แล้วก็คนที่พิเศษที่สุดในเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือแดนนี่ค่ะ ลูกชายของครอบครัวทอร์เรนซ์นั่นเองนะคะ เป็นเด็กนะคะที่มีความพิเศษบางอย่างซ่อนอยู่ค่ะ เป็นคนที่ส่องแสงได้นะคะ ก็คือแบบว่าเออ The Shining นั่นเองนะ ในเรื่องเนี้ยเออแบบคนที่ส่องแสงได้นะคะ มันก็คือเหมือนเป็นคนที่เห็น อนาคตนั่นเองนะ จะรับรู้นะคะถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถนะอ่านความคิดของคนอื่นได้ด้วยค่ะ แล้วคนที่ห้ามแดนนี่เข้าไปนะคะ ชื่อฮันโลรานะ ก็คือสามารถแบบคุยพูดคุยกันได้โดยไม่ต้องเอ่ยปากพูดนะคะ ก็คือคุยผ่านความคิดของแต่ละคนค่ะ เออ จะต้องเป็นคนที่แบบว่า เออ เป็นคนที่ส่องแสงเหมือนกันนะคะ ซึ่งแดนนี่นะคะ เป็นคนที่แบบเออพิเศษมากเลยนะ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นแค่เด็กหกขวบค่ะ บางครั้งนะคะ เวลาที่เขาส่องแสงขึ้นมาเนี่ย เออเขาก็ไม่สามารถตีความในสิ่งที่เขาเห็นได้นะคะ เพราะว่าเหมือน เออเขาเป็นเพียงแค่เด็กเองอะไม่สามารถตีความสิ่งที่แบบ เออเขาได้เห็นในอนาคตได้หรือว่าเห็นถึงความแบบ เออสยดสยองของโรงแรมแห่งนี้นะคะ แล้วก็แดนนี่เนี่ยมีเพื่อนในจินตนาการด้วยนะ ชื่อโทนี่นะคะ เป็นคนที่จะพาแดนนี่เนี่ยไปมองดูแบบเออเหตุการณ์ต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากเข้าโรงแรมนี้นะคะ คือแดนนี่เนี่ยฝันร้ายเกี่ยวกับโทนี่ขึ้นมากๆเลยค่ะ เพื่อนในจินตนาการของเขานะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะต้องแบบว่าไปรับการบำบัดอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เออ มันทำให้อยากรู้มากว่า เออ โทนี่เนี่ยมันคือใครด้วยนะ นอกจากแบบห้องสองหนึ่งเจ็ดแล้วอยากรู้ว่าเออคนที่พาแดนนี่เนี่ยไปดูสิ่งต่างๆ ที่เขาจะได้เห็นในอนาคตสัมผัสถึงความน่ากลัวเนี่ยเป็นใครนะคะในเรื่องนี้นะกว่าจะได้เข้าไปในโรงแรมโอเวอร์ลุกนะคะ หรือว่ากว่าจะได้เข้าไปในห้องสองถึงเจ็ดเนี่ย ก็คือผ่านเรื่องราวต่างๆนะคะ มานานพอสมควรอยู่นะ เออ มันจะค่อยๆปูให้เราแบบเห็นสิ่งต่างๆ เห็นพื้นฐาน เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยิ่งทำให้เราเนี่ยอยากจะรู้มากๆว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หลังๆในเรื่องนี้บอกเลยว่าหลอนมากๆเลยค่ะ เรื่องนี้หนึ่งชอบการดำดิ่งไปในจิตใจของตัวละครมากๆเลยค่ะ ในตัวละครทุกเอ่อทุกตัวนะคะของเรื่องนี้หนึ่งรู้สึกว่าเขามีปมเรื่องครอบครัวเป็นของตัวเองนะคะ มีความทุกข์ทรมานเรื่องครอบครัวในวัยเด็กค่ะ ทั้งของแจ็คที่เป็นสามีนะคะ เวนดี้ที่เป็นของภรรยา แล้วก็มันก็อาจจะถูกถ่ายทอดนะคะทำให้ตกมาถึงแดนนี่ที่เป็นลูกชายด้วยค่ะ หนึ่งคิดว่าเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุ ที่ทำให้แจ็คนี่นะคะ มาไล่ฆ่าครอบครัวตัวเองในตอนสุดท้ายของของเรื่องนี้ด้วยนะคะ ที่เหมือนเขาถูกแบบกระทำในวัยเด็กมาทำให้เขาแบบฝังอยู่ในจิตใจของตัวเองค่ะหนึ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้มีการเล่นถึงประเด็นครอบครัวนะคะ เยอะอยู่เหมือนกันนะ อย่างช่วงหลังๆเนี่ยก็ทุกคนนะคะ ในครอบครัวเนี่ยก็รู้ว่าโรงแรมแห่งนี้มันน่ากลัวมากๆเลยนะทุกคนสัมผัสถึงความแบบสยดสยองของโรงแรมแห่งนี้นะคะ แต่ว่าเลือกที่จะทนอยู่ค่ะ เพราะว่าต้องการ support สามีนะคะ ซึ่งคือแจ็คนั่นเองที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะทำให้แบบเออถึงแม้ว่าจะรู้ว่า โรงแรมเนี้ยมันกำลังครอบงำเราอยู่นะ โรงแรมนี้มีความน่ากลัว มากๆอยู่นะก็ยังจะต้องแบบทนอยู่ต่อไปอ่ะเออเพื่อแบบเพื่อแจ็คเพื่อสามีของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะทำให้แบบไม่สามารถย้ายออกจากโรงแรมแห่งนี้ได้นะคะเออตอนอ่านอ่ะหนึ่งสัมผัสได้ถึงความทุกข์ทรมานของครอบครัวนี้ด้วยค่ะแล้วก็ในเรื่องนี้นะคะหนึ่งรู้สึกว่าภาษาของเขาเนี่ยเออค่อนข้างขำห่ามอยู่นะอาจจะเป็นด้วยสไตล์ของลุงคิงนะคะเอ้ยซึ่งมันดีนะหนึ่งชอบนะคะหนึ่งรู้สึกว่ามันจริงดีเพราะว่าเหมือนการอ่านหนังสือที่หนึ่งชอบอะหนึ่งอะชอบการที่เราได้รู้ถึงความคิดของตัวละครจริงๆว่าเออสิ่งที่ตัวละครคิดอะจริงๆเขาเป็นยังไงอะไรอยู่ที่แบบว่าเออในในความคิดของเขาที่เขากำลังคิดอยู่นะคะซึ่งในเรื่องนี้ตัวละครในเรื่องนี้เขาจะชอบพูดอย่างหนึ่งนะโดยเฉพาะแจ็คนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะซึ่งความคิดของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบหำๆดิบๆหน่อยนะเออซึ่งตอนอ่านอยู่เนี่ยมันทำให้หนึ่งอ่ะได้เห็นลักษณะนิสัยของตัวละครแต่ละตัวนะคะได้เด่นชัดมากๆเลยค่ะเออซึ่งแบบหนึ่งชอบมากค่ะแต่ว่าสิ่งที่หนึ่งกับชอบที่สุดนะคะของเรื่องนี้ตอนอ่านจบนะคะหนึ่งชอบการตั้งชื่อภาษาไทยของเรื่องนี้ค่ะก็คือแบบเรื่องนี้มันชื่อ The Shining ใช่ไหมคะมันก็อาจจะเหมือนกับแดนนี่นะที่เป็นคนส่องแสงอะไรเงี้ยที่เห็นถึงอนาคตนะคะแต่ว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยเขาชื่อว่าโรงแรมนรกค่ะซึ่งหนึ่งชอบมากเพราะว่าตอนอ่านจบอะรู้สึกว่าโรงแรมเนี่ยแห่งเนี้ยมันแบบมันนรกจริงๆเลยอะเออแบบสุดๆอะโรงแรมนี้นะคะทำให้หนึ่งรู้สึกว่าเออชื่อภาษาไทยอะเขาเข้ามากเลยนะตอนอ่านจบรู้สึกว่าโหโหมันนรกจริงๆเลยโรงแรมนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบชอบการตั้งชื่อภาษาไทยของเรื่องนี้มากๆเลยค่ะหนึ่งรู้สึกว่ามันเข้ามากๆเลยสำหรับหนึ่งนะคะในเรื่องนี้ตอนอ่านจบนะคะหนึ่งรู้สึกว่าเออมันเอ้ยมันจบดีอยู่นะถึงแม้ว่าในเรื่องนี้นะคะจะมีการสูญเสียไปนะเออในแบบคนบางคนอะไรเงี้ยค่ะแต่หนึ่งก็รู้สึกว่าเออมัน happy นะสำหรับหนึ่งอะไรเงี้ยอืมก็คือแบบชอบนะคะแล้วก็จะเป็นแบบหลอนๆอืมแล้วก็สุดท้ายแล้วอ่ะครอบครัวทอร์เรนซ์นะคะจะรอดจากโรงแรมนี้ได้ยังไงแล้วก็แบบว่าเออโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อมันกำลังจะเรียกคนมาเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบหาอ่านดูนะถึงแบบเล่มมันจะดูหนาๆหน่อยนะแต่ว่าสนุกนะคะหนึ่งรู้สึกว่าเขาดึงพวก character ของตัวละครแล้วก็การปูพื้นฐานของตัวละครอะไรเงี้ยค่ะจนสุดท้ายที่มันมัน peak ที่แบบแจ็คแบบไล่ฆ่าครอบครัวแล้วก็เหมือนเหตุผลต่างๆเนี่ยมันสามารถ support สิ่งที่มันแบบปะทุขึ้นมาในตอนสุดท้ายได้ค่ะเออทำให้เรื่องนี้คือดีมากๆเลยค่ะปกก็คือสวยเหมือนเดิมนะสำนักพิมพ์นี้นะคะก็ในเล่มนี้นะคะเขาจะมีโปสเตอร์มาให้ด้วยนะอันเดียวกับหน้าปกเลยแล้วก็ที่ชอบที่สุดนะคะก็คือที่คั่นหนังสือเขาที่คั่นหนังสืออะจะเป็นป้ายติดห้องแบบแขวนหน้าห้องหรือเปล่านะน่าจะใช่นะคะก็จะเป็นห้อง ส สองหนึ่งเจ็ด นะคะ The Overlook Hotel ค่ะ ก็อยู่ในโคโลราโดด้วยนะคะ คือแบบชอบกิมมิคที่คั่นหนังสือของเล่มนี้มากๆเลยค่ะแต่รู้สึกว่าถ้าใครชอบงานเขียนของสตีเฟนคิงเนี่ยก็แบบว่าเออต้องหามาอ่านนะ เพราะว่าเออมันเป็นเรื่องที่แบบชื่อดังมากๆเออมันมันคือ masterpiece อะเออถึงกับจะต้องแบบหาอ่านเลยอย่างนี้เลยค่ะ คือแบบเออดีมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย